มาดูครัวยายนอมภาคสอง <laughs>
เครื่องใส่มันหนาก็จะมีขิง ขิง ซึ่งในเครื่องปรุงในเนี้ยมันจะมีขิงปั่นไออย่างปั่น
จริง มันมีทุกอย่างหมดอะแต่นี่เขา
ปั่นเรียบร้อยหมดแล้วเนาะ
เขาเอาใส่มันหอมคือเขาชอบไง
เอาใส่ให้มันหอมเออกินก็นี่สมุนไพรเนาะ วันนี้อู้เมืองนะเนี่ยของเนี่ยของกินบะเมืองแต่จะอู้เมือง <laughs> เออมีหลายคนบอกว่าอู้เมืองเอาหมวนดีว่ะอืมอันนี้ก็เลยอู้เมืองเอาเนาะ อืม เนี่ยเอาก็ศูนย์เนาะศูนย์ศูนย์ไปคนคนศูนย์ให้มัน เข้ากันหน่อย อันนี้วันนี้เขาใจไฮโซวันนี้เขาใจอันกระทะโคเรียคิง ใจกระทะโคเรียคิงเนาะเมื่อมันติดกระทะ กูเตือนเนี่ยก็จะใจหม้อสแตนเลสเนาะสแตนเลสหนา อันนั้นก็จะอบได้ เนาะแต่นี่เขาใจอันนี้ใจกระทะโคเรียบาติดเนาะก็ก็จะลองดูว่ามันบาติดแตกกันนี่ เออ อ่ะประมาณนี้ อืม เนี่ย ยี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 ให้มันเข้ากันเนาะ ถ้าจะให้มันนิ่มได้เขาอาจจะเติมน้ำนิดนึง ให้มันนิ่ม นะเขาใส่ไปเลย อันนี้เนี่ยกินคนเดียวเนาะมันต้องจัดเลี้ยงสวยงามก็ได้
แต่ว่าอันนี้
<laughs> อ่า
สูงแล้วก็กุ้งอ่ะ
เออ ใส่เลย พอแล้วต่อมาอ่าต่อไปมันก็จะมี อ่า เลยมีกุ้ง อ่า กุ้งขาวอ่าเป็นกุ้งขาวเนาะ กุ้งขาวเขาก็เอามาแกะเปลือกมันออกเนี่ย
นี่สำเร็จรูปแล้วอ่ะ
เออแกะเปลือกแกะเปลือกเรียบร้อยละแกะเปลือกพาหลังเรียบร้อยละเนาะเอาไส้เอาอย่างมันออกละ เนี่ยแล้วก็เดี๋ยวก็จะมีมันหมูเนาะ มันหมู เนี่ยเอาใส่ศูนย์ไปเลย นี่เขาอยากกิน เต็มตี ปรุงเต็มตีแล้วอยากกินคนเดียว เนาะนี่ ใส่ไปเลย อ่านี่ต่อไปมันหมู นี่มันหมูนี่เขาซอย
ลองลอง
เขาซอยมาละเนี่ยเขาก็เอาเลี้ยงไว้ข้างหลังเนาะฮือฮือน้ำมันมันออกนี่มันก็
จะได้บัติด
มันปติดกระทะนะเนาะกูเตือนที่เปิดมืดติดกระทะเขาก็เอาน้ำมันเอามันหมูนี่แหละเขาห้องตั้งรูปมันเนาะ ห้องก้นมันไว้ห้องปืนมันไว้ เนาะนี่ยายปีนจะลีนมั่มลาย อืม
ลายนี่มันหูเห็นการเมืองล่ำกัน
อืมปีนจะลีนไม่แหมลายเนาะกลับมาอีกด้านนึงนี่นะ <laughs> นะเออนะ อ่านี่เอามันหมูเข้าใส่เนาะยัดเข้าไปตรงปื้นๆน่ะหน่อยเออเนี่ยยัดไป เงินน้ำมันมันออกมันก็จะไปได้อันนี้ นี่ อย่างว่าละในผงปรุงในผงปรุงรสอบเนี่ยมันก็จะมี พริกไทยดำหากผักป้อมขิง ซอสซีอิ๊วอย่างเรียบร้อยแล้วน้ำมันหอยอย่างเรียบร้อยหมดละเนาะ เขาก็ไม่ต้องเอามาปรุงคนเดียวละแต่มากับสูนสูนสูนเลย แต่เขาจะหู้ปริมาณมันละว่าเออ ถุงหนึ่งที่เขาซื้อมาเนี่ยมันจะใจได้กับ ถุงวุ้นเส้น ห่อน้อยเนาะ อันนี้เป็นห่อกลางสองร้อยห้าสิบกรัมเนี่ยก็จะใจสองถุงเนาะเขาก็สูนกันไว้อ๋อ อ่าเดี๋ยวเขาก็เอาเอาน้ำมาหยอดใส่ให้หน่อยเนาะ คือมันให้เส้นวุ้นเส้นมันนิ่มหน่อยหนึ่งเนาะเป็นเป็นไอน้ำเอาน้ำเติม เอาหน่อยหนึ่งก็ประมาณ เออพอดียายใส่ถ้วย
ใส่ถ้วยเนี่ยแค่นี้มาถึงมาถึงมาถึง
เกิงถ้วยอ่ะเจ้า
สักนิ้ว
น้อย ถ้าเป็นแก้วก็สองนิ้วอ่ะ
อืม
เออถ้าเป็นแก้วแก้วยาวแก้วสั้นแก้วนี่ก็ได้นะ สองนิ้ว ถ้ามันมีน้ำเอาปื้นให้หน่อย เนาะ นี่
แล้วก็ใจไฟอ่อน
แล้วก็ใจไฟอ่อนนะเวลาเวลาอันอบนะเขาก็ใจไฟอ่อนเอาเดี๋ยวเอาฝามาขวบเลยนี่เอาฝามาขวบปิดไว้เนาะ
ว่าอะไรก็ได้นะ
ฝาใหญ่ อืม นี่เขาขวบไว้ เออ ขวบมันไว้เนาะ อืมก็จะอบ ซะอบไปก่อน ประมาณ
ห้านาทีได้
ห้า ห้านาที เกินสิบนาทีประมาณห้าถึงสิบนาทีนะประมาณเนี้ย จะอยู่ประมาณนี้นะเขาก็เปิดพอแล้วกันเนาะว่ามันจะได้ตีหรือยังเนาะ เออได้ ได้ตีหรือยังเดี๋ยวเขาก็ไปเตรียม ถ้ามันสุกแล้วเดี๋ยวเขาก็เตรียมอุปกรณ์ปะหน้ามันเนาะก็จะมี ต้นหอมใบผักขึ้นฉ่ายเนาะผักขึ้นฉ่ายต้นหอม ผักป้อมอีกนะเออเดี๋ยวเขาก็เอามาโรยหน้าอ่ะเดี๋ยวรอกันเนาะเรียบร้อยแล้ว ว้าว แรกบอกห้าถึงสิบนาทีตอนนี้ลืมไปว่าเรา มีวุ้นเส้นนักเนาะก็เลย อบประมาณสิบห้านาทีอ่าอันนี้สิบห้านาทีออกมาหน้าตาเป็นจะนี่เนาะ เดี๋ยวเขาตักใส่ถ้วยแล้วก็เดี๋ยวจะเอา ต้นหอมกับผักขึ้นฉ่ายโรยหน้าทำกำอ่าเดี๋ยวไปพอกันเนอะ อ่าเรียบร้อยแล้วกุ้งอบวุ้นเส้นเนาะเอาผัก ขึ้นฉ่ายต้นหอมใส่เข้าไป สวยงามหอมฉุยเลยเนาะ อ่าจริงๆถ้าอยากคนเดียวก็จะมีอย่างนักเนาะเครื่องมันก็ มีนะพริกไทย หากผักป้อมเนาะขิง แล้วก็ปรุงซอสซีอิ๊วน้ำมันหอย แล้วก็สูนๆกันแล้วเขาก็เอามันหมูเนี่ยห่อทั้งปืนแต่พอดีวันนี้เร่งด่วนยายมีธุระกันเลย หลักสูตรเร่งด่วนเนาะเอาผงปรุงสำเร็จ มาสูนเลยเนาะแล้วก็เนี่ย นี่หน้าตาเป็นเจ้านี่เนาะ อ่ะก็ลองกันดูใครชอบวิธีง่ายๆก็ยิงอีเลย อ่ะหรือใครต้องการทำเองนี่ก็ห้องปืนด้วยมัน เนาะละขิง อ่าหาผักป้อม อ่า พริกไทยอ่าพริกไทยเม็ดตุบเนาะพริกไทยเม็ดตุบ นี่ แล้วก็ส่วนเส้นเนี่ยเขาก็ปรุงซอสซีอิ๊วน้ำมันหอย นี่หรือว่าพริกไทยผงนิดหน่อยนี่เนาะถ้าไข่มากนะ น่านี่อาหารเหนือครัวในยายน้อมเนียนกุ้งอบวุ้นเส้น <laughs> เจ้าก็ลองดูนะเจ้าลองอยากกันพอเนาะ อ่าอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจยายน้อมเตเนอร์เดี๋ยวเจอกันใหม่ในอ่าแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ป้ากันใหม่ ในเมนู อาจจะมีเมนูแปลกใหม่เพราะว่าเห็นไข่ป่าอยู่เห็นลุงเพิ่นเอาไข่ป่ามาให้เดี๋ยวผมอาจจะได้ กินยำไข่ป่ากันเนาะอ่าลองดูนะเจ้า